เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยนะคะ วันนี้เจอกับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะ กับช่อง J CAR D วันนี้เอาพี่คุกกี้รันนะคะ ที่ราคาสุดพิเศษนะคะ แล้วก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ วันนี้อยู่กับพี่ Fortunner ปี 2018 นะคะ สีขาวและสีบรอนซ์เงินนะคะ FC วันนี้นะคะบอกเลยว่าได้ความคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เรื่องตัวรถนะคะ และเรื่องคุณภาพลูกค้าได้ความคุ้มค่าแน่นอน 2 คันนี้นะคะเป็นปีเดียวกันค่ะ FC คันสีบรอนซ์เงินราคา 879,000 บาท และสีขาวราคา 939,000 บาท ลูกค้าอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมปีเดียวกันราคาถึงห่างกันเยอะนะคะ ต่างกันที่เลขไมล์ค่ะ FC อ่ะถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องไมล์อยากผ่อนถูกต้องเป็นคันสีบรอนซ์เงิน แต่ถ้าใครนะคะไม่ได้ซีเรียสเรื่องราคา แต่อยากได้ไมล์น้อยต้องคันสีขาวนะคะ วันนี้จะพามาชมความสวยทั้ง2คันค่ะ FC เดี๋ยวน้องจ๋าจะเริ่มจากคันสีขาวก่อนเลยนะคะ คันสีขาวนี้นะคะไมล์เพียง 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ FC ได้สีขาวมุกค่ะนะคะ แล้วที่ลูกค้าเห็นเนี่ยสวยตรงปกแน่นอน ทุกอาชีพซื้อได้นะคะ เป็นเจ้าของรถ7ที่นั่งสวยๆ คุณภาพดีเกรด A เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะคะ บางคนก็ไม่อยากใช้เงินดาวน์นะคะ ก็สามารถทำได้หรือใครจะซื้อสดนะคะ ก็ปรึกษาน้องกระจ๋าโดยตรงเบอร์แท็บให้ไว้ด้านล่างนะคะ แท็บสีฟ้าๆเนาะ เรามาชมความสวยความเดิมกันเลยนะคะคันนี้โคมหน้าเนี่ยยังใสกริบอยู่เลยนะคะ ตัวรถไม่มีเหลืองไม่มีแตกนะคะ ไม่มีรอยคราบเลย แล้วก็ไฟตัดหมอกก็ยังคงสภาพเดิม สภาพเหลี่ยมสันตัวรถและฝากระโปรงคมชัดเจนค่ะ FC สีไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ รับประกันจริงๆนะคะ ไม่ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้ากังวลนะคะ กลัวย้อมแมวขาย กลัวยำรถขาย ลูกค้าพาช่างมาดูตัวจริงที่เพชรยนต์ได้เลย สีขาวมุกนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีนะคะ ที่เป็นรุ่นนิยมนะคะ ส่วนใหญ่คนชอบเนาะก็ มาเลือกกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลย ไฟตาด้านขวาก็ไม่เหลืองไม่แตกเช่นกันนะคะ ตัวแกบด้านข้างรายละเอียดสวยเนียนนะคะ ลูกค้าเห็นได้เลยนะ ไม่มีรอยทำสีนะ ตรงนี้นะ นี่รายละเอียดตัว ไฟตัดหมอกก็เช่นกันนะคะ ตัวโครเมียมยังใสกริบเนียนอยู่เลย เหลี่ยมสันฝากระโปรงคมกริบนะคะ ตัวเคฟสวยๆเดิมๆ ได้ปุ่มพุชสตาร์ทเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ากระจกพับอัตโนมัติ กล้องถอยหลังนะคะ อันนี้คือฟังก์ชันที่ให้มากับตัวรถที่ลูกค้าจะได้ไป วันนี้น้องจ๊ะจ๋าจะไม่ได้เน้นสเปคมากนะคะ จะเน้นให้ลูกค้าดูความเดิมของตัวรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคิ้วนะคะ สีดำนะคะ เป็นคิ้วแท้คิ้วเดิมนะ ในส่วนของคิ้วซุ้มล้อ และตัวล้อที่เป็นสี two-tone เทาเมทัลลิกตัดกับสีเงินเมทัลลิกนะคะ ในส่วนของดอกยางคันนี้ได้ปี 2023 แล้วนะคะ FC คือดอกยางเนี่ยลูกค้าเอาไปใช้อีกสักปี 2 ปีแล้วค่อยเปลี่ยนเอาไปใช้งานต่อยาวๆนะคะ แล้วตัวใต้กระบอกโช้คใต้คิ้วซุ้มล้อตัวกิ๊บล็อกต่างๆ ก็ไม่มีแก้ไขดัดแปลง คือสวยเดิมมาก แล้วก็ตัวกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว LED ไม่มีรอยถลอกนะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือลูกค้าจะซื้อสดนะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ น้องก็จะดูแลให้ทุกขั้นตอนนะคะ แล้วดูแลเคสเอง ทุกๆท่านสบายใจได้เลย ถ้าเครดิตดีๆ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ภายในวันขับรถกลับบ้านได้เลยนะ น้องจ๊ะจ๋าขอเวลาแค่1ชั่วโมงในการถ่ายน้ำมันเครื่อง ล้างสปาให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนั่นเอง ตัวบันไดทางเคลื่อนสวยๆเดิมๆนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นตัว 2.4V ขับ 4 นะคะ ทั้ง 2 คันเลยนี่แหละค่ะนะคะวันนี้ ส่วนตัวฟิล์มนะคะ คันนี้ได้ 60 รอบคัน ลูกค้าเอาไปใช้ต่อลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ติดแล้วนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์ม กระจกโลโก้นี้เดิมแท้โรงงานนะคะ เป็นโลโก้เดิมๆแท้โรงงานไม่มีการตีลังกากลับหลังมาแน่นอนนะคะ ที่เปิดเป็น Smart Entry ทั้งสองฝั่งที่เปิดเป็นโครเมียมยังสภาพใสอยู่เลยนะคะ FC ใครที่ชอบสีขาวแล้วอยากเป็นเจ้าของอยู่นะคะ กังวลเรื่องดอกเบี้ย กังวลกลัวจัดไม่ผ่านหรือยังไงนะคะ ปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าได้เลย แต่ตัวรถสวยจริงค่ะ FC ตรงปกแน่นอนนะคะ รถ 7 ที่นั่งปี 18 ไมล์ 73,000 ราคาแค่ 939,000 บาท นี่ค่ะลูกค้าความคุ้มค่าและตัวรถโคตรสดมากนะคะ สดมากไม่ช้ำเลยนะคะ ทั้งภายนอกภายใน และตัวแก็บด้านข้างนะคะ ตรงนี้แก็บแท้แก็บเดิมแน่นอนนังแนบชิดสนิทกันนะคะ ตัวรถเดิมๆสวยๆคิ้วซุ้มล้อด้านหลังก็ไม่มีรอยผิดปกติ ไม่มีรอยตำหนินะคะ รวมมาถึงตัวแคสซีนะคะ ตรงเลขตัวถังนะ เลขตัวถังนี้เลขตัวถังแท้ติดมากับตัวรถแน่นอน ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยมันตัดต่อมาหรือเปล่าจ้าจ๋ามันพ่นสีมาไหมคือเดิมแน่นอนค่ะ ตัวล้อทั้ง4ล้อเนี่ยสังเกตได้เลยว่าไม่มีรอยเบียดเลยค่ะนะคะ นี่คือความคุ้มค่า แล้วก็ในส่วนของพวกถุงเครื่องมือแม่แรงล้ออะไหล่อย่างนี้นะคะ ก็คือได้ครบไปหมดเลยนะคะ กับตัวรถ ถนนถ้าอยากเดินทางเข้ามาดูรถกับจ้าจ๋านะคะ มาได้ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 อยู่มีนบุรีกรุงเทพบริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะ FC มาชื่นชมรถตัวจริงกับน้องจ้าจ๋าได้เลย เดี๋ยวในส่วนของด้านท้ายนะคะ ความรายละเอียดความเดิมก็คือได้สปอยเลอร์ดวงไฟตาที่ 3 ลูกค้าดูความใหม่นะคะ คือสภาพเนี่ยสอดคล้องกับตัวเลขไมล์นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวกระจกไล่ฝ้า แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิม โลโก้โตโยต้าและกรอบโครเมียมคำว่า Fortunner นี่ก็เป็นของแท้ของเดิมที่ติดกับมาตัวรถนะคะ ไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์นะคะ มีให้ต้องเปิดนะคะ เพื่อนๆแซวมานะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านล่าง ล้ออะไหล่นะคะ แล้วก็ช่วงล่างตัวเพลากลางแหนบถ้อยเสีย คือเดิมหมดนะคะ FC ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงไม่ผุไม่มีรอยสนิมกัดกร่อนนะคะคันนี้เหมาะมากเลยนะคะ กับคนที่อยากได้รถครอบครัวและชอบตัว Fortunner คือฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายเปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วมีกล้องถอยให้เรียบร้อย มาดูภายในนะคะ น้องจ๊ะจ๋าแพนให้ดูไม่ว่าจะเป็นตัว Headroom ตัวแอร์ระบบไฟต่างๆ ระบบวิทยุ ระบบเครื่องเสียง ไม่มีแก้ไขดัดแปลง คือใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม ตัวภายในของ 2.4V จะเป็นตัวสีน้ำตาลนะคะ สภาพเบาะลูกค้ามาดูได้เลยนะคะ ตรงปกนะคะ สภาพไม่ช้ำ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ทำอะไรเพิ่มเติม จัดไฟแนนซ์ผ่านขับกลับได้เลย แล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ติดตัวพรมกระดุมมาให้รอบคันเลยนะคะจ๊ะจ๋าให้ไปเลยกับตัวรถนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะมีพวกถุงเก็บเครื่องมืออุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ดูรายละเอียดความเดิมนะคะ ไม่มีการแก้ไขไม่มีการทำสีอะไรเลยนะคะ ของข้อมูลเดิมยังอยู่ครบหมดนะคะ ลูกค้า พอชื่อว่าเพชรยนต์นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องขายรถคุณภาพเกรด A ค่ะนะคะ ถ้าใครผ่านไม่เห็นคลิปนี้แล้วก็กำลังมี plan ที่จะซื้อรถมือสองแล้วก็เป็นตัวพี่คุกกี้รันนะคะ ตัว Fortunner พอดีนะคะ แล้วอยากได้สีขาวจ๊ะจ๋าแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ มั่นใจหายห่วงได้เลยนะคะ เรื่องคุณภาพเราการันตี แล้วก็ในส่วนของตัวแก็บด้านข้างตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ FC นะนี่ตัวน็อตเดิม สภาพเดิมนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอด ลูกค้ามาดูรถตัวจริงกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยโทรนัดเข้ามาก่อนนะคะ เบอร์น้องจ๊ะจ๋าสายตรง รับสายเองดูแลเคสเอง นะคะ ตัวกระบอกโช้คตัวน็อตรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ฝาท้ายนะคะเดิมท่อเก็บสายไฟเดิม นี่รายละเอียดตัวรถคือเดิมหมดนะคะ FC เป็นรถอเนกประสงค์ที่ประหยัดอยู่นะคะ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ทนด้วยนะคะ ค่า maintenance การดูแลรักษาก็ไม่ได้ยุ่งยาก แล้วก็ไม่ได้แพง ไม่ได้เปลืองจุกจิกกระเป๋าตังค์เราเลยนะคะ แล้วลูกค้าอาจจะสงสัยว่ารู้ได้ยังไงจ้าจ๋าใช้อยู่ <laughs> จ้าจ๋าขับตัวนี้อยู่ค่ะ FC นะคะ รับรองเลยเดินทางไกลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัศนวิสัยการมองเห็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความประหยัดนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย น้ำมันนี้นะคะ 80 ลิตรเต็มถังนะ 2,500 ก็เต็มถังแล้วนะคะ FC โฉมปี 2018 ได้ดิส4ล้อแล้วนะคะ FC นะคะ ตัวจานเบรกตัว ดิสเบรกเนี่ยนะคะ สภาพเดิมๆไม่มีแตก จานเบรกไม่มีเบี้ยวแน่นอนนะคะ เรามี warranty หลังการขายด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ใช่ว่าเราขายแล้วขายเลยนะคะ เราก็มี warranty หลังการขายให้ลูกค้าเช่นกันเนี่ยโลโก้ประตูทั้ง 4 บานอย่างเงี้ยต้องชัดเจนนะคะ แล้วก็ดูภายใน นี่คือภายในรถใหม่ 73,000 กิโล ตัวเบาะเป็นสีน้ำตาลอยู่แล้วนะคะ เป็นของ standard ทั้งหมดนะคะ ขอย้ำ คือถ้าเรารับซื้อเข้ามาแล้วนะคะ เราคัดเกรดให้นะคะ ถ้ารถอุปกรณ์ตรงไหนมันไม่ได้เดิมจากโรงงาน หรือว่าเครื่องยนต์มีการยกเครื่องใหม่ เครื่องไม่เดิม โครงสร้างไม่เดิม เราไม่รับเข้านะคะ ตัวเบาะนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทาง ตัวเบาะให้ดูง่ายๆนะคะ สภาพรถช้ำไม่ช้ำดูจากตัวเบาะเจ้าของเดิมเขาดูแลดีไม่ดีนะคะ เขาจะรู้เลยอันนี้คือสภาพการดูนะคะ ด้วยตาเปล่า ตัวช่องแอร์นะคะ ตัวหน้าจอเนก็มี SD card ให้ครบนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้ SD ลูกค้านะ เล่นเครื่องเล่น VCD Air Auto นะคะ ที่ชาร์จนะคะ USB นี่ที่จุดคอยบุหรี่ แล้วก็ในส่วนของนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำนะคะ การใช้งานไม่ชำรุดนะคะ FC แล้วก็แท่นเกียร์นะคะ หรือคอนโซลตรงเกียร์ก็ไม่ช้ำไม่ชำรุด มีโหมดการเลื่อนไถลมี power mode eco mode แล้วแต่เราเลือกใช้งานเลย ที่พักแขนคนขับก็ไม่ชำรุด ไม่ฉีกขาด ไม่ช้ำไม่ย้วยนะคะ ตัวไฟเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าสว่างอย่างกับไฟบ้าน เป็นไฟ LED นะคะ ตรงนี้ แล้วก็นี่นะคะ ที่เก็บแว่นไม่ชำรุดนะคะ แล้วก็ที่บังแดดเนี่ยเขาก็จะให้ในส่วนของกระจกนะคะ มีไฟส่องให้ด้วยทั้งคนขับและข้างคนขับค่ะ อันนี้คือภายในนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้มาดูในส่วนของตัวคานเสา A ที่ลูกค้ากังวลกลัวว่ารถชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ นี่เลยนะ ตัวน็อตคานเสา A นี่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็น ว่าเอ้ยคันนี้มันโดนถอดฝากระโปรงทำสีมาไหม ลูกค้าถ้าไม่เชื่อนะดูจากที่น้องจ๋ารูปนะคะ นี่คือของเดิมนะคะ สีนี่ของเดิมจากโรงงานมาเลยนะคะ แผงประตูก็ไม่ขาดไม่ถลอกนะคะ สภาพคือกริบไฟสองเท้าให้สว่างติดเหมือนเดิมทุกอย่าง ป้ายแดงอยู่ที่1.3 ล้าน 1.4 ล้านนะคะ ตอนนี้รถมาเหลือแค่ 839,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะ เขาขาดทุนให้แล้วนะคะ จากป้ายแดงทีนี้เราอยากได้มือสองนะคะ และไม่น้อย น้องก็จะขอแนะนำเลยนะคะ ปี 18 ด้วยเนาะคุ้มอยู่เมื่อกี้ลืมดูนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลัง นี่นะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังตัวเบาะก็สวยกริบเนียนเหมือนกันนะคะ ไม่ขาดไม่ชำรุดสวยเนียนสภาพเดิม ถ้าก่อนส่งมอบเนี่ยน้องจะจ๋าจัดสปาให้อีกรอบนึงนะคะ กริบกว่านี้แน่นอน นี่ตัวช่องแอร์เนี่ยมันจะมีโหมดระบบออโต้ให้ด้วยนะคะ ถ้าเราเปิดออโต้มันก็จะเย็นไปถึงนะคะ แถวที่ 3 ด้านหลังเลย เหมาะนะคะ เหมาะกับคนที่รักครอบครัว ชอบเดินทางไกลไปไหนมาไหนทางครอบครัวสบายใจ ที่ชอบคือตัวรถดูใหญ่นะคะ ขับบนท้องถนนและทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยคือชอบเลย ชัดเจน ตรงคานเสา B นะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอด ท่อเก็บสายไฟรอยสีแต้มมาจากโรงงานอยู่ครบ แผงประตูด้านหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาคือสภาพสอดคล้องเหมือนกันหมดทุกอย่างนะคะ นี่มีโลโก้คำว่า Fortunner โลโก้ Toyota ก็อยู่ครบเหมือนเดิม มีปุ่มล็อกเด็กให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังค่ะนะคะ ตัวสภาพรถสวยๆค่ะ FC ถ้าใครสนใจแล้วนะคะ ตัดสินใจแล้วโทรหาน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าอยู่บริษัททุกวันนะคะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดข้าราชการนะคะ วันไหนจะเข้ามาโทรนัดน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเอง ก่อนที่จะไปคันสีบรอนซ์เงินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์พร้อมสตาร์ทให้ดูนะคะสำหรับคันนี้ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ขนาด 2.4 นะคะ FC ดีเซลนะคะคันหน้าเดิมแท้แน่นอน ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะรอยรูน็อตต่างๆ อยู่สภาพเดิมกิ๊บล็อกไม่มีหลุดไม่มีหลวมนะคะ ดูได้เลยนะคะ FC ดูวันนี้เหมือนได้มาดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าด้วยตัวเองนะคะ นี่ตัวรูสี่เหลี่ยมต้องไม่มีผิดรูปนะคะ บางคนเขาสงสัยเอ๊ะตัวรูนี้ทำมาเพื่ออะไรทำมาเพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ FC ถ้ารถมันชนมาหรือว่าโดนดึงคานหน้ามาเนี่ยรอยรูน็อตพวกนี้นะคะ มันจะไม่ได้คงสภาพเดิม มันจะผิดรูปผิดเพี้ยนไปเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวคานยึดโคมหน้าไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ตัวแผ่นเพจนะคะ ลูกค้า แผ่นเพจแท้แผ่นเพจเดิม ไม่มีแกะไม่มีถอด ตัวน็อตฝากระโปรงก็เช่นกันนี่นะคะ ลูกค้าคือสภาพตัวรถคือสวยมาก เครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าก็ได้ยินใช่ไหมคะวันนี้จะจ๋าสตาร์ทให้อยู่เนาะเครื่องยนต์เนี่ยแห้งนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มรอยซึมของน้ำมันเครื่อง แล้วตัวเครื่องยนต์คือใหม่กริบขาวสะอาดสะอ้านนะคะ สวยเนียนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวน็อต ตัวฝาครอบเครื่องนะคะ นี่เสียงคือนิ่มมาก ไมล์ 73,000นะคะท่านผู้ชมนะคะ ไมล์ 73,000นะคะ ตัวรถคือเด็ดมากนะคะ คือถ้าใครได้ขับนะคะ รับรองมีสง่าราศีสมฐานะแน่นอน นี่ตัวน็อตฝากระโปรงด้านขวาตัวรอยเม็ดอาร์คตาปั๊มโลโก้โตโยต้าอยู่ครบ ปั๊ม ABS รอยสีแต้มไม้จากโรงงานยังไม่หลุดไม่ล่อนออกเลยนะคะ นี่เครื่องยนต์สวยๆ สดๆ ใหม่นี่เสีย โลโก้ของตัว พนักงาน QC ที่โรงงานขีดยังอยู่เลยนะคะ วันที่ 2 เดือน 4 พศ 18 นะ นี่คือสอดคล้องกันนะคะกับปี 2018 นี่นะคะ ใครสนใจนะคะ บอกเลยว่าตัวพี่ Fortunner เนี่ยนะคะ เรื่องแอร์เย็นฉ่ำจนหนาวแน่นอน ถ้าใครได้ขับต้องมีผ้าห่มติดรถนะคะ ในส่วนของตัวไฟเนี่ย เวลาเราสตาร์ทไฟทำงานอัตโนมัตินะคะ FC ใครชอบคันนี้แคปทะเบียนแล้วโทรหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูคันสีบรอนซ์เงินกันนะคะ ค่ะนะคะเรามาถึงตัวสีบรอนซ์เงินกันแล้วนะคะคันนี้ก็ได้ทะเบียน 7719 นะคะคือสวยไม่ต่างกันเลยนะคะความสวยงามหรือว่าจะสีนะคะไม่แตกต่างกันเลยความโดดเด่นความมีเสน่ห์แตกต่างกันไปนะคะได้ปีเดียวกันค่ะนะคะคันนี้ไมล์ 102,000 กิโลเมตรราคาอยู่ที่ 879,000 บาทค่ะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 16,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับคันนี้ นี่สวยๆนะคะ ตัวรถเหมือนกันหมดทุกอย่างแต่ต่างกันที่สีแล้วก็สภาพมาเรามาดูพร้อมกันนะคะเหลี่ยมสันสวยเหมือนเดิมกลิบเนียนเหมือนเดิมค่ะตาไฟใสกลิบไม่แพ้กันเปรียบเทียบกันได้เลยว่าลูกค้าจะเอาคันไหนนะคะกระจังหน้าเนียนกลิบสวยเช่นกันค่ะ นี่คือสีบรอนซ์เงินแล้วนะคะสีบรอนซ์เงินข้อดีคือ ทำความสะอาดง่ายสีดูคลาสสิกและดูผู้ใหญ่ดูเรียบๆดูหรูดูแพงนะคะแต่สีขาวนะคะเราจะไปเปรียบเทียบเขาไม่ได้ของเขาเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วสีขาวมุก ก็คือขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนเนาะ มาดูความสวยต่อมานะคะแก็บด้านข้างเนียนเหมือนเดิมค่ะ FC จ้าจ๋าให้ดูทุกคันอยู่แล้วแล้วก็ตัวนี่คิ้วซุ้มล้อเหมือนกันหมดนะคะตัวล้อได้ดิสซีล้อเหมือนกันนะคะไม่มีรอยเบียดอีกแล้วแต่ว่าคันนี้ดอกยางได้ปี 2020 แต่ว่าเดี๋ยวจ้าจ๋าเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้เนาะหน้ายาง 265/60 R18 ต่างกันแค่ปียางนะ2คันนี้ สภาพใต้ซุ้มล้อแล้วเหมือนกันไหมนะคะบอกเลยว่าต่างกันไหมไม่ได้ต่างนะคะก็คือไม่มีการแก้ไขดัดแปลงใดๆเลยนะ ราคาต่างกันเยอะนะ FC ถ้าชอบแบบไหนนะคะถ้าเป็นจ้าจ๋าจ้าจ๋าเลือกคันนี้นะไม่จ้าจ๋าไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะของตัว Fortunner แต่จ้าจ๋าอยากได้ผ่อนถูกจ้าจ๋าเลือกคันนี้ กระจกเหมือนเดิมค่ะไม่มีแตกไม่มีรอยขี้กากไฟเลี้ยวเหมือนเดิมนะคะตัวฟิล์ม60รอบคันเหมือนกันนะคะที่เปิดไม่แตกต่างกันใหม่กริบเหมือนกันบันไดทางขึ้นไม่มีเบียดเช่นเดิมค่ะนี่นะคะสวยๆเลยเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนเลยว่าชอบคันไหน คันนี้นี่ตัวโลโก้อยู่ครบเหมือนเดิม สภาพคือกินกันไม่ลงจริง FC ราคาถูกกว่ากันเกือบ 100,000 นะคะเอ้ยไม่ใช่ 180,000 บาท ล้อด้านหลังนะ ล้อด้านหลังนี่สภาพเดิมสภาพสวย นะคะตัวแคสซีน้องจ้าจ๋าก็ให้ดูอยู่แล้วทุกคันไม่มีการแก้ไขดัดแปลง นะแก็บด้านข้างสภาพเนียนสวยเดิมค่ะ FC ไฟท้ายกริบมาก นี่คือความโดดเด่นนะคะของสีบรอนซ์เงินนะถ้าโดนแสงกระทบนะแล้วเรา ขยันทำความสะอาดเนี่ยเงามาก แล้วก็เวลาเห็นขนมงขนแมวคราบฟงคราบฝุ่น สีนี้จะดูไม่เห็นชัดเหมือนสีขาวกับสีดำนะคะ อันนี้คือข้อดีของเขาเราก็ต้องพูดข้อดีเนาะ ก็แล้วแต่ความชอบของละบุคคลจ้าจ๋าไม่ได้บูลลี่ หรือว่าจะโยนความผิดให้สีนั้นสีนี้ไม่ใช่นะคะจ้าจ๋ายกข้อดีของแต่ละอย่างมาคุยกัน เขาเหมือนกันหมดเลยนะคะ ต่างกันแค่ราคาและเลขไมล์และสีนะคะ3อย่างแค่นั้นเองเรามาดูความใหม่กันต่อนะคะ ไฟทับทิมไม่มีแตกนะคะ FC ไฟทับทิมไม่มีแตกนะคะ ไฟด้านท้ายไม่มีร้าวไม่มีแตกไส้กลิบเนียนนะคะ ตัวโลโก้ด้านหลังนี่ก็เป็นสภาพเดิมเนียนหมดเลยนี่ แล้วก็ตัว 7กไก่ลอลิง 7719 แคปทะเบียนนี้มาให้จ้าจ๋าเลย แล้วเรามาดู ด้านหลังกัน สภาพด้านหลังนะคะไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ ดูจาก ด้านหลังไปภายในกับตัวสีขาวนะ Headroom สวยสวยสวยสดใหม่สะอาดเหมือนกันนะคะ ตัวเบาะด้านหลังไม่มีช้ำแต่ว่าคันนี้ยังไม่มีพรมนะคะ กระดุมเหมือนคันสีขาว แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ หน้างานอีกทีนึงเนาะไม่มีปัญหาอะไรกับน้องจ้าจ๋าแน่นอนมาดูในส่วนของตัวนี่ที่เก็บเครื่องมือถุงแม่แรงให้ดูเหมือนกันนะคะ รายละเอียดตัวนงตัวน็อตรอยขีดแต้มมาจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบเหมือนเดิมรายละเอียดถุงเครื่องมือแม่แรงให้หมดนะคะ คันนี้ก็สวยๆเดิมๆลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์จบครบในที่เดียวนะคะเอาไปใช้งานยาวๆจะได้สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพของตัวรถเรื่อง warranty ของทางบริษัท แล้วบริษัทก็ใหญ่โตมีความน่าเชื่อถือ เพราะฉะนั้นเขาไม่หลอกลวงลูกค้าแน่นอนนะคะ เรื่องการจัดไฟแนนซ์อะไรเขาก็ support ลูกค้าได้หมดทุกอย่างเลย อย่าลืมโทรหาน้องจ้าจ๋านะคะเรามาดูตัวน็อต เหมือนกันนะคะกับคันขาวไม่ต่างกันเลยนะคะ ไม่ต่างกันเลยนะนี่สภาพเดิมๆตัวน็อตกริบเดิมเนียน โครงสร้างเดิมนะคะ ถ้าลดคำว่าโครงสร้างเลยเดิมเนี่ยตัวน็อตไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝาท้ายน็อตคานด้านหน้า หรือตัวรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ รวมไปถึงตัวรายละเอียดรอบคันเนี่ยนะคะ สภาพคือต้องเดิมพร้อมใช้งานนะคะ เดิมพร้อมใช้งานแล้วก็เดิมเรื่องคุณภาพ ลูกค้าได้ไปก็จะได้สบายใจนอนหลับค่ะ รายละเอียดตัวนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย เอาไปใช้งานต่อยาวๆสบายใจได้เลยนะ FC นะอันนี้คือในส่วนของด้านท้ายนะคะของตัวรถให้ดูชัดเจน ตรงสปอยเลอร์ก็ไม่มีการชำรุดแตกหักนะคะ ตรงนี้นะ ในส่วนของตัวนะคะ ด้านข้างของมุมด้านซ้ายก็เช่นกันสภาพตัวรถสวยเนียนกริบค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวคลิปล็อกต่างๆนะคะ ตัวนี้สภาพเดิมเนียน ตัวสีนี่คือเนียนสวยมากนะคะ เหลี่ยมสันของตัวรถตัวเคปต่างๆ รายละเอียดสวยงามค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อด้านหลังตรงฝั่งซ้าย ก็ไม่มีรอยเบียดเช่นกันนะคะ เดี๋ยวก้มให้ดูช่วงล่างคันนี้กันเนาะเมื่อกี้ลืมก้มให้ดู ล้ออะไหล่อยู่ครบได้เหมือนเดิมนะคะนี่ช่วงล่างนะคะ FC ทั้ง2คันเลยไม่ว่าจะเป็นคันสีขาวหรือคันนี้เนาะ ช่วงล่างเดิมหมดFC ดูชัดๆถ้อยเสียเดิม คือรายละเอียดตัวรถทุกอย่างก็คือป้ายแดงมายังไงนะคะสภาพเดิมคือเป็นแบบนั้นเลยแต่เราได้มาเป็นมือสองแล้วก็ ขาดทุนน้อยกว่า นะคะลูกค้าได้ความสบายใจแน่นอน ตัวฟิล์มเนี่ยสวยนักนะคะสวยตัวฟิล์มเนี่ยขนาดเท่ากันกับคันขาวเลย เหมือน standard ของเขาเลยนะคะของคุกกี้อ่ะดูภายใน ภายในก็ไม่ได้ต่างกันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะสวยมากนี่นะคะที่พักแขนเนี่ยก็ใช้งานได้ปกตินะคะใช้งานง่ายอ้าวถามว่ามีที่วางแก้วน้ำไหมจ๊ะจ๋าบอกเลยว่ามีให้นะคะนี่หรูหราไปอีกนะคะ FC ตรง headroom สะอาดสวยใหม่สดนะคะตัวเบาะคู่หน้าก็สีสวยเนียนๆมีที่ชาร์จไฟบ้านให้เหมือนเดิมค่ะพี่คุกกี้ของเราตัวคานเสา A ตัวนี้นะคะนี่น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ตัวน็อตไม่มีขยับเลยคือสภาพรถเนี่ยรับรองว่า เนียนกริบตรงปกแน่นอนค่ะลูกค้านะแผงประตูสวยใหม่กริบเช่นกันไม่ต่างกันเอาตรงๆว่าคันนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบสภาพแล้วนะคะทั้งภายนอกภายในคือไม่ได้ต่างกันเลยต่างกันแค่สีแล้วก็เลขไมล์นะคะราคา นี่ตัวเบาะก็เนียนสวยไม่ต่างกันเหมือนกันทุกอย่างนะคะแต่ไมล์แค่102,000 กิโลคันนี้ คอนโซลเกียร์ กริบเดิมนะคะ โหมด Eco Mode ปุ่มต่างๆใช้งานได้ปกติไม่มีชำรุดตัวเบาะได้ปรับคู่หน้าเหมือนกันลูกค้าชอบคันไหนตัดสินใจได้เลยยังคะที่เห็นคลิปน้องจ๋าดูความเนียนความสวยนี่จ้าจ๋าเห็นไหมคะว่า รถไม่ต่างกันนะคะไม่ใช่ว่าสภาพมันจะต่างกันตามนะมันเป็นกับคนที่ดูแลรักษาค่ะ FC คือเขาดูแลรักษาดีเช่นกันคันนี้ นี่ตัวบุเยื่อหนังที่เก็บของกระจุกกระจิกนะคะ ที่เก็บของนะคะนี่สัมภาระ นี่นะคะช่องแอร์ต่างๆคานเสา B A นะคะคานเสา A ก็ไม่มีรอยแกะรอยถอด นะวันนี้น้องจ๋ารีวิวแบบให้ดูทุกซอกทุกมุม ที่เก็บแก้วน้ำต่างๆนะคะคันนี้ไฟใช้งานได้ไหมนะคะ นี้ใช้งานไม่ได้เดี๋ยวแก้ไขให้นะคะไฟไม่ติดนะ เดี๋ยวแก้ไขได้นะคะก็จะมีฟิวขาดหรือเปล่านะคะคันนี้อันนี้คือจ๊ะจ๋าไม่ได้โกหกนะคะ ถ้าเห็นอะไรที่แบบว่ามันแก้ไขได้จ๋าบอกแก้ไขได้ นี่ คือระบบไฟเนี่ยนะคะตรงนี้น่าจะหลุดนะคะฟิวน่าจะหลุดแต่เราแก้ไขได้ตรงนี้ไม่ได้มีผลกับการขับขี่นะคะ FC นี่ดูนะคะความสวยความใหม่ เดี๋ยวเราไปดูนะคะรายละเอียดตัว เครื่องยนต์นะคะคันนี้ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังนะคะว่าเสียงเนี่ยจะนิ่มเหมือนกันไหมนะคะไปดูสภาพเครื่องยนต์กันค่ะ ดูจากสภาพพวงมาลัยนะคะจ๊ะจ๋าลืมให้ดูพวงมาลัยนะคะคันขาวเดี๋ยวเราไปดูกันก็ได้เนาะนี่พวงมาลัยก็ไม่ถลอกไม่ช้ำนะ FC นะสภาพพวงมาลัยเดิมสวยกริบเนี่ยคือแอร์นี่เย็นมากนะคะปุ่ม Engine Start ปุ่มใช้งานต่างๆไม่ถลอกไม่ผุไม่พังนะคะตัวคานนี่เดิมเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าสปาให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับรถ นะคะคันที่จะส่งมอบจ๊ะจ๋าสปาให้ทุกคันสภาพเดิมๆทุกคันสวยกริบแน่นอนมาดูเครื่องยนต์กันค่ะ นี่ สภาพเครื่องยนต์ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะฟังเสียงเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นฝาครอบเครื่องนะคะตัวคานหน้าก็เช่นกันนะคะคานหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวถังนะคะ สีเดียวกันของตัวถังคือยังไงจ๊ะจ๋าก็เป็นสีตัวรถนะคะเขาเรียกว่าตัวถังเนาะ นี่คานหน้าไม่มีรอยผิดเพี้ยนนะคะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอด คือสภาพเดิมสวยน่าใช้งานมากๆนะคะรถคันนี้ลูกค้าเอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะคะ ตัวเดิมนะคะน็อตเดิมน็อตคันยึดโคมหน้าเดิมน็อตฝากระโปรงก็เดิมเหมือนกันค่ะทั้งสองคันไม่มีแกะไม่มีถอดปั๊ม ABS นะคะเครื่องยนต์แห้งใสสะอาดสะอ้านจ๊ะจ๋ามีให้ FC เลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีบรอนซ์เงินหรือสีดำคือเรามีตัวเปรียบเทียบให้แล้วก็เรามีตัวเลือกให้ลูกค้าไม่ได้มัดมือชกลูกค้าแน่นอนนะคะเอาที่ลูกค้าสบายใจแล้วเอาความคุ้มค่าให้ตัวเองนะคะนั่นคือเป็นสิทธิ์ของลูกค้าจ๊ะจ๋าไม่บังคับแน่นอนนะคะ นี่ฉนวนกันความร้อนก็สวยกริบเหมือนเดิมนะคะ FC เหมือนที่จ๊ะจ๋าบอกเลยในเมื่อเรามีตัวเลือกนะคะลูกค้าเลือกได้เลยเราไม่ได้บังคับว่าเฮ้ยต้องเอาคันนี้ลูกค้าต้องคุณต้องเอาคนคันนี้นะอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ยังมีตัวเปรียบเทียบเรื่องราคาเรื่องสีให้ลูกค้าอยู่เนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวพวงมาลัยคันนี้กันเนาะเมื่อกี้ไม่ได้ให้พาดู เอาให้ดูให้หมดนะคะลูกค้าจะได้สบายใจ นี่ปุ่มพุชสตาร์ทคันนี้ก็ไม่ถลอกเหมือนกันเช่นกันพวงมาลัยสวยกริบเหมือนกันต่างกันไหมคะลูกค้านะดูเปรียบเทียบกันได้เลย เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะ FC นะคะน้องจ๊ะจ๋าเอาของดีๆเอาของคุณภาพดีคัดเกรดมาให้ FC ทุกคนแล้วนะคะถ้าชื่นชอบยังไงนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ เหมือนที่จ๊ะจ๋าบอกเลยนะคะมีแผนที่จะซื้อรถ Fortunner พอดีแล้วมาเห็นคลิปนี้นะคะชอบยังไงกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าได้มอบสิ่งดีๆแล้วก็ บอกต่อนะคะกับคนที่อยากได้รถมือสองที่คัดเกรดและ warranty ให้แบบนี้แบบจริงใจทั้งน้องจ๊ะจ๋าและตัวบริษัทเองนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมโทรเข้ามาค่ะสวัสดีค่ะ